สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับเป็นชุดดับบนและชุดดับล่างนะครับเป็นชุดดับตรงๆนะครับเป็นชุดดับที่จะ มานำเสนอตัวเลขว่าแนวทางตัวเลขตัวไหนที่ไม่น่าจะมานะครับไม่น่าจะมานะครับก็มีตัวเลขที่ มีตัวเลขที่ชื่นชอบอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่า ซื้อไปบ้างแล้วหรือยังนะครับผมนะมาดูในส่วนของ ตัวแรกนะครับผมนะสามสอง นะครับสามสอง สี่สาม ห้าสี่ หกห้า เจ็ดหกนะครับแปดเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าใคร ชอบนะครับก็ สามารถซื้อตัวกลับได้นะครับนะ สามารถซื้อตัวกลับได้อย่างเช่นสามสองนี่ก็จะเป็นสองสามนะครับสามารถซื้อได้นะครับนะแล้วก็ สี่สามนี้ ผมให้เป็นดับนะครับก็ถ้าชอบสี่สามก็ซื้อสามสี่อะไรเงี้ยก็คือซื้อตัวกลับเนี่ยตัวกลับจะกลายเป็นเด่นนะครับถ้าถ้า ชื่นชอบหรือว่าถ้ามีตัวเลขที่ชอบนะครับแนะนำให้ซื้อตัวกลับนะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมีโอกาสหลุดนะครับนะมีโอกาสหลุดแต่เปอร์เซ็นต์การหลุดก็ น่าจะน้อยนะครับผมนะ นะครับตรงนี้นะมาดูชุดที่สองครับผมนะชุดที่สองก็จะเป็น สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สาม เออ สี่ สอง ห้า สาม หก สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า นะครับผมนะตรงนี้นะ ก็จะเริ่มที่ สาม หนึ่ง จนถึง หนึ่ง เก้า นะครับผมนะ อยากจะซื้อเอ่อเจ็ดห้าก็ซื้อห้าเจ็ดนะครับผมนะ อยากซื้อแปดหกก็ซื้อหกแปดละกันนะครับผมนะซึ่งซึ่งมันจะเป็นตัว ตัวกลับจะเป็นตัวเด่นนะครับอขออภัยครับผมมาดูในส่วนของอ ชุดถัดมาจะเป็น สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม ห้า นะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับให้ซื้อตัวกลับนะครับผมนะให้ซื้อตัวกลับ นะครับแต่ตรงนี้ตัวกลับจะจะดับแล้วนะครับนี่นะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดอะไรเงี้ยดับไปแล้วนะครับ นะ ตรงนี้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่คือดับนะครับศูนย์แปดแปดศูนย์อะไรเงี้ยก็คือตัวกลับนี้ ไปกลับไม่ได้แล้วนะครับผมนะก็คือผมให้เป็นดับ นะครับนะ นะครับผมนะ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยครับสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สองศูนย์ศูนย์สองอะไรเงี้ยสี่สองสองสี่นะครับห้าสามสามห้านะครับหกสี่สี่หกนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับแปดหกหกแปดนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งสามนะครับสามหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกนะครับนะชุดกลับตัวนี้คือ ซื้อไม่ได้แล้วนะครับเป็นตัวดับนะครับนะ และก็มาดูในส่วนของตัวเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลไม่น่าจะมานะครับนะทั้งบนและล่างนะครับศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับเลขเบิ้ลไม่มานะครับนะเลขเบิ้ลงวดนี้ไม่มานะครับนะตามสูตรแล้วไม่มานะครับผมนะและก็ชุดนี้ก็ ตัวกลับทั้งไปทั้งกลับไม่มานะครับนะแล้วก็ตัวนี้สามสองสี่สามเนี่ย นะครับ นะครับตรงๆนี่คือดับนะครับตรงๆนะครับแต่ถ้าตัวกลับ นะครับตัวกลับนี้จะเป็นเด่นนะครับนะตัวกลับจะเป็นเด่นนะครับผมนะก็คือซื้อได้นะครับผมนะตรงนี้ก็ลองแคปดูนะครับแคปแคปหน้าจอไว้นะครับผมนะ นะครับอ่า ให้แคปหน้าจอไว้ครับผมนะนี่ชุดแรกนะครับผมนะ มาดูชุดที่สองนะครับผมนะ นี่ นะครับ ก็ลองพิจารณานะครับนะสูตรนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดับอยู่ตลอดนะครับผมนะก็มีโอกาสหลุดนะครับนะมีโอกาสหลุดนะมีโอกาสหลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะดับอยู่หรือว่า จะหลุดนะครับก็รอในส่วนของงวดประจำวันที่ หนึ่งตุลานะครับหนึ่งตุลาสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ